เจอตัวคุณที่ใช่หารายได้ดั่งพลังทวีนะคะ นี้ครูนิเนตมีเคล็ดลับดีๆมาฝากในการค้นหาตัวตนค่ะ การที่เราจะลุกขึ้นมาทำอีกอาชีพใดอาชีพหนึ่ง มันคือการที่เราต้องรู้ตัวเองนะคะว่าเราชอบอะไร เราอยากจะทำอะไร ฉันไม่รู้ว่าฉันชอบอะไร ฉันไม่รู้ว่าฉันทำอะไรได้ ฉันไม่รู้ว่าฉันถนัดอะไร สิ่งนี้เรียกว่าคุณหาตัวเองยังไม่เจอค่ะ นี้ครูนิเนตเองก็ออกมาเพื่อค้นหาตัวเองนะคะ จากคนที่อดีตข้าราชการ แล้วก็ออกมาทำธุรกิจ MLM นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ผันตัวเองมาเป็นครูสอนออนไลน์ในเราทำแล้วมันมีความสุข แล้วก็ได้สร้างประโยชน์ให้กับผู้คน วันนี้ครูนิเนตมาให้ 4 คำถามเพื่อค้นหาตัวเองที่ใช่ ข้อแรกคือคุณชอบทำอะไร ทุกอย่างเลยที่เป็นงานอดิเรก เป็นสิ่งที่เราแบบชอบคลั่งไคล้หลงไหลมันมาก นั่นแหละคือสิ่งที่คุณกำลังชอบมัน ข้อ 2 อะไรที่คุณถนัด คำว่าถนัดหมายถึงว่าคุณอาจจะทำสิ่งนั้นมานาน คุณอาจจะทำสิ่งนั้นอาจจะไม่ได้ชอบนะ แต่ว่าทำสิ่งนั้นมานานจนกระทั่งเป็นความถนัดของตัวเอง โอเค งานประจำที่เราเคยทำมา หรือบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยฝึกมาตั้งแต่เด็กอะไรแบบเนี้ย นี่คือสิ่งที่เราถนัดเขียน ข้อ 3 อะไรที่คุณเป็นอยู่ณปัจจุบันตอนนี้ ก็คืองานอาชีพที่ทำอยู่ในตอนนี้ เขียนข้อ 4 สุดท้ายเลยนะคะ ก็คือมีใครชอบมาถามเรื่องอะไรกับเรา เราเคยเป็นศิลานีให้ใครไหม หรือใครมีปัญหาอะไรชอบมาถามเรื่องอะไรเรา สิ่งนั้นแสดงว่าคนข้างนอกเขามองเราว่าเรารู้สิ่งนั้นมากกว่าเขา โอเคไหมคะ เชื่อไหมว่าทั้ง 4 ข้อนี้คุณจะมองเห็นอะไรบางอย่างที่มันสามารถเอามาผูกเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถสรรสร้างประโยชน์ให้กับผู้คน ครูนิเนตเองนะคะ ก็คือแต่ก่อนทำคลิปวิดีโอไม่เป็น ตัดต่อคลิปไม่เป็น ก็เอาตัวเองไปเรียนรู้ไปศึกษา พอศึกษามาแล้วทำเป็น ทำได้ รู้สึกว่า เฮ้ย สิ่งเนี้ยมันน่าจะจำเป็นสำหรับโลกออนไลน์ และมีใครหลายคนที่เขายังทำไม่เป็น แล้วครูนิเนตก็ออกมาสอนให้กับผู้คน นี่คือสามารถสร้างอาชีพได้หรือยังคะ แต่มันคือสิ่งที่เอาความรู้ของเรามาพัฒนาผู้คน มาช่วยผู้คน คุณไม่ต้องเสียพื้นที่เช่า ไม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟ พนักงานค่ะ ครูนิเนตก็ทำคนเดียว ก็สามารถสร้างรายได้จากการเป็นครูออนไลน์ได้นะคะ และเชื่อว่าทุกๆคนนะคะ มีของดีในตัวและถ้าใครสนใจนะคะ อาชีพครูออนไลน์แบบนี้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องมีต้นทุนก็ได้ ขอแค่มีใจและมีความรู้นะคะ ถ้าสนใจความรู้ดีๆแบบนี้ในโลกออนไลน์ ติดตามได้นะคะที่ใน YouTube และใน TikTok ช่องของครูนิเน่เสกออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ